ท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมนะครับ MAXGAMING นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Blitz Brigade เช่นเดิมดังเดิมนะครับ โอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ squad นะครับ My Squad ก็ Good Teammate เหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ อ้าว ชิบหาย ค้างโฆษณารอสักครู่ก็เพิ่งอัปเดตสดๆเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์จะทำทำงานได้ดีหรือยังนะครับ ก็ก็จะไป test กันดีกว่านะครับ โอเค ก็รอกันสักครู่นะครับก็กำลัง searching เซิร์ฟเวอร์อยู่วันนี้ผมก็จะไปทำตามสัญญานะครับ ว่าผมจะเล่นสไนเปอร์ทองนะครับ ทั้งด่านนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะ รถชนรถคว่ำหรือ ร้องเพลงอะไรทุยไม่ใช่นะฮะก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่ว่าจะเจอตัวระเบิดนะฮะตัวใหญ่ตัวยักษ์อะไรผมก็จะไม่ยอมแพ้ครับ
I am epic.
นะครับ เสียงรถก็เปิดมาครับ ผมก็จะต้องเล่น snipe นะครับ ยังไงก็ไม่ยอมแพ้นะฮะหรือเปล่าวะเพราะผมเจอ เป้าหมายหนึ่งตัวละ ตอนนี้มองไม่เห็นเลยนะครับ น่าจะอยู่บนหลังคานะฮะ โอเค โอ้โห ได้ยินเสียงผม สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะฮะ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างมืดนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดแสงด้วยนะ ขออภัยด้วยจริงๆนะ โอเค เกิดตรงไหนวะ อื้อหือ headshot เลยครับ จัดให้หนึ่งดอกเอาไป อืม ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ
Your team has taken the lead.
เจอแล้วหนึ่งสองตัวเลย สไนนี้อาจจะไม่ใช่สไนทองนะ แต่ผมพยายามจะเล่นสีทองนะ เพราะว่า
Your team has taken the lead.
อ้าว เฮ้ย ไม่ทัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชึบเก็บของก่อน ได้อะไรวะ
Your team has taken the lead.
อ้าว เฮ้ย มันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห มาเลย มาเลยเว้ย เรียบร้อย เก็บไปหนึ่งตัวนะฮะ
Double kill.
อ้าว เฮ้ย ไฮไลท์เกมหมดเลย
Headshot.
Headshot นะฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งสไนมากมายนะครับ ก็ฝึกฝึกเล็งไป เดี๋ยวก็จะชนะได้นะฮะ เรียบร้อยครับ headshot อีกแล้วนะ อ้าว โอ้โห ขอบคุณครับ อัปเดตใหม่นะครับ มีขึ้น headshot แล้วครับ เมื่อก่อนจะไม่มีนะ เมื่อก่อนจะเป็น F empty Q อะไรก็ว่าไป ตอนนี้ขึ้น headshot ร้อย เอ็กซ์ พี ให้นะครับ ต้องขอบคุณทางเกมล้อมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เกิดแล้วเกิดแล้ว headshot นะฮะ ตอนนี้ snipe ไอตัวข้างหลังเราก็อาจจะได้อันนี้น้อยน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะแย่ง kill มั่งอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ headshot รัวๆนะฮะ แล้วก็โชว์โหดนะฮะ โชว์โหดสักนิดนึงนะฮะ
Domination.
ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งหนีเว้ยแม่งหนี นั่นนั่นนั่นอยู่นู่นอยู่นู่นไง อยู่นู่น ขอ Annihilation แน่มีกล่องซ้อน มีกล่องซ้อน มีกล่องซ้อน เจอแล้วหนึ่งตัว
One minute.
ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว ตายยังวะ ตายแล้วมั้ง
One man army.
One Man Army นะตอนนี้ นี่ headshot ขอแล้วก่อนแล้วกัน ครับผมสัญญาว่าจะมาเล่น <laughs> สไนเปอร์นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะต้องชิงสไนเปอร์มา เอ้ย เอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ว้าวว้าวโอ้โห ไม่ทันครับ ไม่เป็นไร สกอร์ตอนนี้นำอยู่ที่สิบศูนย์นะครับ เอ้ยสิบหนึ่งนะ อะไร อุ้ย วิ่งไปใหม่นะครับ ผมก็จะตัดต่อคลิปสักนิดนึงนะครับ ตัดต่อให้ไฟล์มันเล็กลงนะครับ แล้วก็อัปโหลดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ คุณภาพอาจจะลดลงไปนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะฮะ Headshot ต้องการ ต้องการอยู่ แหม่หมดเวลาพอดีเลย ไม่เป็นไร โอเค
Victory!
ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ก็เป็นสไนเปอร์ครับ อัปเดตใหม่นะครับ ผมก็จะมีข่าวสารมาประกาศใหม่นะครับ ก็อัปเดตใหม่ก็มีการใส่หมวกได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สไนก็ซ่อม ห้าพัน นะ ผมก็กะไว้ว่าจะไม่ซ่อมนะครับ จะอัพทองนะครับ นะครับ สามารถใส่หมวกได้แล้วนะครับ แต่หมวกก็ราคาแพงสักนิดนึงนะฮะ ก็แล้วแต่บางคนที่จะชอบนะครับ โอเค เออ ผมมีเรื่องจะประกาศ แจ้งให้แจ้ง แจ้งให้ทราบนิดนึงนะฮะ เรื่อง เรื่องอะไรนะ ใครที่ต้องการที่จะพูดคุยกับผมนะครับ เอ้ย ขอ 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 first blood ขอ first blood ได้ไหม ขอ ขอ first blood ได้ไหม ขอ first blood
Another one bites and stove.
ได้เปล่าวะ ได้ สิบ first kill นะฮะ ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะ ไม่ใช่ เฮ้ย ผมมีเรื่องจะจะแจ้งแจ้งแจ้งให้ทราบนะตอนนี้ มีเรื่องที่แจ้งให้ทราบก็คือว่า
Bites and stove.
ท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะพูดคุยสอบถามกับผมนะครับ หรือว่าผมไม่ค่อยได้ cast เกมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา ก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะครับ ผมจะใส่ ผมจะให้ลิงก์แฟนเพจไว้ใน description นะฮะ ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิด cast เกมช้าหรืออะไรนิดนึงนะครับ พอดีติด
Victory!
ติดสอบนะครับ ติดเรียนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะครับ ไม่ได้ทำงงทำงานแต่อย่างใดที่ผมบอกทำงานไปนะครับ ก็เป็นรายได้พิเศษของผมนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไปเล่นอันอื่นกันดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดช้าลงคลิปช้าหรืออะไร หรืออยากจะคุยอะไรนะครับ ก็แนะนำให้ติดต่อทางแฟนเพจสถานเดียวนะครับ ถ้าคอมเมนต์ก็แล้วแต่นะจะแล้วแต่อะไรก็ได้ คอมเมนต์ก็ตอบนะครับ แต่ว่าอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า จะเด้งเข้ามาทางอีเมลครับ ส่วนแฟนเพจเนี่ยจะเด้งเหมือนทาง Facebook โดยปกติเลยนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใน description นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ก็จะทำตามทุกทำตามที่ทุกท่าน request มานะ จะเล่นยาวๆนะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าความจำพอหรือเปล่า เพราะว่าผมนี่เครื่องผมนี่ความจำค่อนข้างที่จะกากนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัยด้วย ตอนแรกว่าจะไม่ต้อง cast ใน Android นะ จะไป cast ใน iOS แทนนะครับ แต่ว่า iOS เก้า เนี่ยตอนเนี้ยต้อง jailbreak นะครับ ต้อง jailbreak สถานเดียวถึงจะมีแอปอะไรนะ แอป RecPro นะให้อัดนะครับ อะไรนะ เออ RecPro Rec Recorder อะไรของทาง Apple เขานะครับ ก็ Free iOS Emulation อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้แต่บน cast บน Android กากๆไปก่อนนะครับ รอมัน support ทาง iOS แบบไม่ต้อง jailbreak ผมก็จะจัดหนักๆให้เลยนะครับ Are you okay? โอเค ไม่ขึ้นรถดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็ได้เล่นกันสองคน เอ้ย ฝั่งเรามาเพิ่มหนึ่งคน ใครก็ไม่รู้นะฮะ ใครที่เล่นกับผมออนไลน์กับผมอยู่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ ฝากติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากไลค์คลิป แล้วก็ subscriber แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกันมาดูคลิปแล้วก็มากดไลค์นะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ ตอนนี้คือรถแม่งพังแล้วนะ ใครพังรถวะ เหมือนกูเห็นฮอ เหมือนกูเห็นฮอ จากตรงไหน อุ้ยอุ้ยตรงไหนวะ ได้ยินเสียง เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว แม่งหนีวับไปกับตาเลย นะครับ ก็ทนายนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเล่นนะครับ บทบาทอาจจะน้อยนิดนึง เพราะว่า เล่นยากครับ เล่นเล่นแล้วต้องซูมด้วย แต่ผมก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมนะครับ ถ้าเล่นบ่อยๆก็ชินเองนะครับ การซูม การเซิร์มอะไรนี่จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ประเด็นคือตอนนี้ผมยังไม่เจอใครเลยนะฮะ เอ๊ะ มึงยิงอะไรกันวะ เพื่อนเรา ยิงอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
Your team has taken the lead.
อุ๊ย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  โอเค โอเค เกิดแล้ว เกิดแล้ว โอเค คราวนี้ต้องเช็คดีๆนะฮะ เพราะว่ามันเกิดแล้วยังไงยังไง เจอแล้ว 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 เจอแล้วหนึ่งตัว อื้อหือ ไม่โดน ไม่โดน หมด หมด หมดกระสุนนะฮะ อ้าว เฮ้ย หอหาย อืม ไม่ทันอีก โอ้ย โดนแย่งทุกทีนะ ไม่เป็นไร ผมก็บอกไปแล้วนะว่าสไนอาจจะมีบทบาทน้อยนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ คือจะเล่นก็บู๊กันไปเลยครับ สไนมันก็เป็นตัวเหมือนตัวเสริมนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสำคัญนะครับ แต่ณจุดๆนี้คือผมเหมือนเห็นมันเล่นรถถังอยู่ สัมผัสได้ถึงรถถัง อ้าวเฮ้ยแม่งหายไปเลย ไปไหนแล้ววะ อยู่ใกล้ๆฐานแม่งเลยดีกว่า เอ้ยเหมือนเห็นหมอ เห็นหมอ เอ้ยเห็นหมี โอ้โห headshot ครับ ขอ ขอสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังได้ อ้าวเฮ้ย อ้าว เน็ตนะ เน็ตมีปัญหาครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เล่นใหม่นะฮะ เพราะช่วงนี้เน็ตมีปัญหานิดนึงนะครับ เพิ่งย้ายค่ายครับ จากค่าย อ้าว แม่งหยุดทั้งเกมเลย โอเค ไม่เป็นไร เป็นงี้แหละครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ไอชิบหาย โอเค เข้าได้ละ โอเค ไม่เป็นไร ขอ ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนทั้งเครื่องทั้งเกมจะมีปัญหา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรกัน เป็นมีปัญหาไปหมดเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ โอเค เล่นใหม่นะ ไม่ ไม่เป็นไรครับ รอได้สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปตัดต่อไฟล์ลงคอมนิดนึงก็โอเค ไฟล์เล็กลง โอเค ลงได้รวดเร็วนะฮะ เฮ้ย มีปัญหาทั้งเครื่องทั้งเน็ตเลยครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับช่วงนี้ เขาก็ว่ากันว่าเกมนี้นะ bad connection บ่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย เด้ง โอเค ไม่เป็นไรก็จบไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าก็จะไป cast เกมอื่นกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ subscriber ด้วยนะครับ ก็บอกกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ มีปัญหาอะไรก็ติชมคอมเมนต์ใต้คลิป ไม่ก็ทักทักทายกันทางแฟนเพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ฝากไลค์คลิปแล้วก็ subscriber เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ